ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของผม The Jeep Wrangler Rubicon 2026ยังคงเป็นหนึ่งในรถออฟโรดที่มีเอกลักษณ์ที่สุดในโลกที่ส่งต่อมรดกที่มีเอกลักษณ์ของแบรนด์รถเจฟเนสกับความทันสมัยรุ่นใหม่ที่ปรับปรุงใหม่เป็นแบบฟอร์มูล่าด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัยอัพเดตเทคโนโลยีและประสิทธิภาพที่ดีขึ้นทำให้เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่ชอบการผจญภัยและผู้ขับขี่เมืองทั้งสอง เดอะเอ็กเทียร์ออฟเดอะแรนเนอร์รูบิคอนคอมแมนด์แอตเทนชั่นวิดอีดแอนมิสเตอร์เคเบิลบ็อกซี่ซีโฮีดัสสเตทรูทูจีฟเทอริเทดเดอะซิกเนเจอร์เซเว่นสล็อตพรีแฮอส์บินสไลลี่เรดิไซฟอร์เอชาร์เปอร์แอนด์มัลล์แอคเรทีฟแอพพิเออร์แอนด์ไบมีเมนเทนิ่งอีดคลาสสิกอีเดนติตี้เดอะรูบิคอนทรีมเอ็นฮานสเดอะออฟโรดพัวซ์นอลิตี้วิดไฮคลีเรนต์เฟนเดอร์พร็อพเรลทาวู๊กอินสไตรคิงเรดแอนด์เอเวนต์ฮูดแดชสิกนาล์อีดคาปาบิลิตี้ วายเดอร์วายสแตนแพรวิดสิบเจ็ดอินอลลอยด์วิวรับเผ็ดอินออลทอเรนทายอันเดอร์คอร์อิดแอดเวนเจอรัสดีเอ็นเอออปชั่นอลริมูฟเวเบิร์นดอร์แอนด์รูฟพาร์เนลอันโหลดไรเวอร์ทูเอ็กเพรียนเดอร์โอเพนแอร์ฟรีดอมจีฟอีสโนนฟอร์เทอร์นิ่งเอเวอรี่เจอร์นีย์อินทูแอนด์อัลโดรแอดเวนเจอร์อินไซด์เดอะสองพันยี่สิบหกแรนเลอร์โรบิคอนเดอะเคบินแฮสบินเบรฟอร์ฟเกรทเตอร์คอม포ร์ตแอนด์เทคโนโลยีวิดอัลคอมโพร์มิชิงดูรับิลิตี Cremium m material are used across the dashboard and seats, with available leather upholstery that b a l a n c e luxury with ruggedness. The interior design still reflects its practical nature, featuring washable surface and drain plug for easy cleaning after off-road trip. A large central touchscreen with the latest Uconnect infotainment system support wireless Apple CarPlay and Android Auto, w i l e built-in navigation and voice command make driving more convenient. The Rubicon also offers a digital instrument cluster that delivers customizable off-road data such as pitch, roll, and AXL AH articulation. Ample cargo space and clever storage c o m p a r t m e n t provide practicality for road t r i p and camping. While the optional premium audio system from Alpine e n s u r e entertainment on long d r i v e s performance is where the w r a n g l e r Rubicon 2026 truly shines. Under the hood. อิทธิ์คำมาตรฐา t วิด A powerful 3.6 l ิ V6 engine producing strong horsepower and torque paired with either a 6 s p e e d manual or A s p e e d automatic transmission for versatile driving. b u y e r also have option for a turbocharged 4 r c y l i n d e r or a plug-in hybrid c x variant combining fuel efficiency with rugged power. The Rubicon trim is engineered specifically for extreme off-road condition, featuring Jeep's rock traction 4x4 system. ล็อกกิ้งฟรอนต์และเรียร์ดิเฟ rent เชียลอิเล็กทรอนิกส์เวบาร์ดิสคอนเนคและเฮฟวี่ดิวตี้ดานาสี่สิบสี่ AXL วิดอิมเพรสซีฟกราวด์คลีแรนซ์และบอทเทอร์ฟอร์ดดิ้งคาปาบิลิตี้ The Rubicon East ดีไซน์ทูคอนเฟิร์ร็อกมาร์ชและเทรลวิดเอทส์ออเนอร์ด์ไบร์ฟวิ่งเฮส์อัลส์ล์บินปริฟาร์วิดเบเตอร์ซูสเพนชั่นทันนิงแมคกิ้งอิตมอลคอมโฟเทเบิลฟอร์เดลี่คอมมิวติ้งคัมเพลตูโอดเดอร์โมเดล Fuel e f i i c i e n c y v a r y depending on the powertrain with the CX Hybrid offering the best balance between performance and economy pricing for the 2 0 2 6 j e e p w r a n G l e r Rubicon r e f l e c t s is t premium off-road capability and A u v